พระพุทธมหามุนีศรีรัตน์ชัยมงคลนะครับโดยมีการทอดผ้าป่าทุกภาคส่วนเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา
ในฐานะทีมปฏิบัติการสารสนเทศตำบลนะครับผู้ขับเคลื่อนในนามตำบลณรงค์นะครับ ก็เรื่องที่จะนำเสนอในการที่บูรณาการร่วมกันก็มีเรื่องการ ดูแลผู้ยากไร้นะครับที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือจริงจังนะครับ ก็มาประเมินกันนะครับ ก็ตำบลณรงค์นั้นนะครับ ก็ได้เสนอให้นาง สวัสดีตาดีนะครับหมู่1ตำบลณรงค์นะครับระดมทุนนะครับ ในการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยให้นะครับ ก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับมาจากกองทุน พระพุทธมหามุนีชัยมงคล นะครับ
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของครัวเรือนยากจนนะคะในทางที่มีแมทนะคะ ก็ได้รับงบประมาณจากทุนพระพุทธมหามุนีนะคะ แล้วก็ทางอบตนะคะ ได้ช่วยสนับสนุนให้มีบ้านอยู่นะคะ โดยทางชุมชนของเรานะคะ ได้มีการจิตอาสานะคะ ได้ร่วมการทำบ้านหลังนี้นะคะ ในฐานะผู้นำชุมชนนะคะ ก็รู้สึกดีใจแทน นางสวดีตาดีนะคะเป็นลูกบ้านนะคะ ที่ทำให้ได้มีที่อยู่อาศัย และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีครอบครัวที่อบอุ่นมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณท่านนายอำเภอและผู้ใหญ่บ้าน และทุกท่านที่มาช่วยสร้างบ้านให้ได้อยู่อาศัย ขอบคุณมากค่ะ
นอกจากการสนับสนุนการซ่อมการสร้างที่อยู่อาศัยให้ครัวเรือนยากจน การอบรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมอาชีพ การทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสานเพื่อเพิ่มรายได้แล้ว ตำบลณรงค์ยังได้ขับเคลื่อนการจัดทำธนาคารขยะ เพื่อพัฒนาสังคม พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนตำบลณรงค์เพื่อให้ผู้ยากไร้ได้เข้าถึงสวัสดิการและลดปริมาณขยะจากต้นทาง
กำจัดขยะนะครับ ที่เป็นตัวอย่างของอบต.ณรงค์นะครับ ที่เป็นผู้เจ้าของโครงการ